สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งผักเม็ก ผักเม็กป่าเอามาปลูกเฮ็ดสวนผสม สวนผสมของแท้ อันนี้หอมสะระแหน่ป่า เบิ่งป่ากล้วยพี่น้อง ป่ากล้วย
ขึ้นแล้วป่ากล้วย
เออ ป่ากล้วยขึ้นแล้ว
โตเลยอะ แป๊บเดียว
ปลูกได้กี่เดือนนะเกก
2 เดือนป่ะ
มะพร้าวน้ำหอม
ไม่ถึง
อันนี้นี่ดูคนปลูกครับ คนปลูก เออ คนปลูก มา ผมพามาเบิ่งบักนาว นี่สวนผสมแท้เด้อพี่น้อง เออ
งามแท้
เบิ่งบักนาว บักนาวพี่น้อง
อะไรพ่อใหญ่
ฮะ
ต้นอะไร
ต้นขนุน
อ๋อ อันเนี้ย
เออ
มะนาว มะนาวนี่
เออ ดูมะนาว มะนาว
อันนี้ตอนเมื่อ
อันนี้ตอนได้กี่วันแล้วเกก
ไม่กี่วันเอง ไม่ถึงอาทิตย์เนาะ
เออ
ส่วนนี้
อันนี้ทาบกิ่ง
ทาบกิ่ง
จริงๆ ทาบกิ่งจะเร็วนะพี่น้อง
อันนี้
ทาบกิ่งแตกแล้วพี่น้อง แตกแล้วเด้
อันนี้มันต่อ
เห็นปะ กิ่งมันขึ้นแล้ว แตก
ทาบกิ่งต่อกิ่งนะ ไวกว่าตอนอีก
เออ ต่อกิ่งไว ไวกว่าตอนพี่น้อง บรรยากาศ ดูพี่ สวนผสม อันนี้ผักติ้ว ผักติ้ว สั่งผักติ้วมาต้นละ 50 บาท หัวตะไคร้ หัวตะไคร้ อันนี้ต้นผักติ้ว เบิ่งดูพี่น้อง สะอมหรือผักขา บักฮุง เหย้า เบิ่งพี่น้องเบิ่ง กวนต้นกล้วย กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้า โอ้โห ฝีมือคนถ่ายวิดีโอนะ
เออ เออ ดูดีครับ คนปลูกเนี่ย แกเอามะพร้าวกล้วยหอมมาด้วย ดู ผสมแท้ ดูพี่น้อง เบิ่งมะพร้าว
อันนี้กล้วยหอม
เออ
อันนู้นมะพร้าวน้ำหวาน
มะพร้าวน้ำหวาน อันนี้กล้วยหอม
อันนู้นมาจากมาบเตย
เออ มาจากมาบเตย เบิ่งพี่น้อง อันนี้ต้นนี้หยังเบิ่ง อันนี้
ต้นอะไร
ต้นเซกาหรือหมากลิ้นฟ้าบ้านเฮาครับ
ต้นอะไรเนี่ย
ต้นเซกาเกก
เซกาแล้วของไทยแปลว่าอะไร
ของอีสานว่า ของไทยเซกา ของอีสานหมากลิ้นฟ้า หมากลิ้นไหม้
อ๋อ เอามากินกับอะไร
เอามากินกับลาบไก่ ลาบอะไร สองต้น สวนผสมเด้อพี่น้อง เออ
อ้าว พ่อใหญ่ใครเอาปลูกสับปะรดอ่ะ
อันนี้สับปะรดก็มีนะครับ เออ ดูพี่น้องเบิ่งสับปะรด
โอ้ ขึ้นด้วย ขึ้นด้วย
คักวะ ผักปลอดสาร
นี่ก็มีนี่ ต้นหนึ่ง
บรรยากาศ
สวน สวน
บรรยากาศคักบ่ สวน LMT เออ เบิ่งพี่น้อง อีกจักหน่อยผมสิแหย่ไข่มดแดงฮังนี่สู่เบิ่งเด้อพี่น้อง
เออ มา มา
แหย่ไข่มดแดงอีกประมาณเดือนหนึ่ง เพราะว่าหลาย หลายฮังนี่หลาย มีแต่ไข่มด มีแต่ฮังมดแดงครับต้นเนี่ย
พ่อใหญ่ เนี่ยดอกอะไร ดอกอะไร
นี่ฮอดดอกไม้พี่น้อง
ดอกอะไร
ดอกไม้
มันมีชื่อสิ ดอกอะไรวะ
ดอกบานไม่รู้โรยไอ้เก่ง
เหรอ
เออ นี่แหละเขาเรียกบานไม่รู้โรย
บานไม่รู้โรย
มันโรยไม่เป็น บานแล้วบานเลยไง จนแก่
บานชื่นนะ
ใช่ บานชื่น บานชื่น บานชื่นพี่น้อง บานชื่น บานไม่รู้โรย
เฮ้ย มันคนละชื่อสิ
อันนี้บานชื่น เออ อันนี้บานชื่น เออ
ไม่รู้อะ นี่โหระพาเว้ย
โหระพาเพียบเลยพี่น้อง
เดี๋ยววันศุกร์ วันศุกร์
เออ มะเขือเทศ ผักกาดขาวเพิ่น อันนี้ผักกวางตุ้ง ผัก
โอ้ คะน้า
เออ มียันคะน้าพี่น้อง
โอ้ย คะน้ากำลังเกิด
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพริกหยวกพี่น้อง พริกหยวกมันกระดก
พริก พริก พริก
เออ พริกหยวก
กำลังขึ้น
กำลังงามพี่น้อง
ไปกินสักเม็ดก่อนนะ
เอาไปกินแล้วเก็บ เอาไปทดสอบกินได้เลย
ทดสอบ
เบิ่งสวนคะน้าพี่น้อง อันนี้สวนคะน้ากำลังงาม แบ่งออกมาใหม่
เอาไปชิม เอาไปชิม เอาไปชิม
เอาพริกหยวกไปชิม
เออ ไปดูไป
มีหมดเด้อพี่น้อง <coughs> อันนั้นถั่วพูหรือว่าต้นชะพลูพี่น้อง ต้นชะพลู ต้นพลูปลูกไว้ ผสมบักม่วง บักเขือ มีฮอดแตงกวาพี่น้อง เนี่ยคือสวนผสมแท้ ผสมเล็กน้อยได้กินทุกอย่าง
ดอกอะไร ดาวเรืองไม่ใช่
ดอกบานไม่รู้โรยเก่งนี่ผมว่า
อันนู้นมันมีบานชื่นกับบานไม่รู้โรย อันไหน อันไหนสักอย่างหนึ่ง
ไอ้สองอันนี้นะ
อันเนี้ยบานชื่น อันนู้นบานไม่รู้โรย ใช่ไหม
พี่น้อง ไป พี่น้อง ไปทำงานก่อน ได้เวลาทำงานแล้ว เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง
หมดเวลาแล้ว
เออ หมดเวลาครับ โอเค โอเค โอเคครับ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ